ขอขอบคุณที่มีหน่วยงานประกันสังคมมาเยี่ยมนะคะ แล้วซื้อของที่หนูอยากได้มาฝากด้วยค่ะ
อ่า เป็นครั้งแรกที่มีหน่วยงานมาเยี่ยมนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ดีใจมากๆค่ะ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา นายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม พร้อมเรืออากาศเอกหญิงสุภพร อยู่วัฒนา ผู้ตรวจราชการกรมสำนักงานประกันสังคม และนางประภัยรอดเนียม หัวหน้าสำนักงานประกันสังคมจังหวัดจันทบุรี สาขาสอยดาว นำทีมนักกายภาพบำบัด จากศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาคสอง จังหวัดระยอง ร่วมเดินทางเข้าเยี่ยม นางยุทธิภากุดแสน ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ขณะขับรถไปทำงาน เมื่อสิ้นสุดการรักษา แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นผู้ทุพพลภาพถาวร ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ กรณีทุพพลภาพเป็นรายเดือน เดือนละ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ ไปตลอดชีวิต
เราจะดูแล อย่างเต็มที่เพื่อให้ท่านอยู่ในสังคมนี้อย่างปกติสุข แล้วก็ให้ความมั่นใจอีกอันหนึ่งว่าสำนักงานประกันสังคมดูแลอย่างทั่วถึงและก็เท่าเทียมนะครับ
โอกาสนี้ โครงการสปส.มอบสุข โดยนายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมและคณะ ได้มอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีวิต และเป็นกำลังใจให้นางยุทธิภา มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปค่ะ